สวัสดีค่ะทุกคนนี้นะคะไอจะมาทำ squishy tag ค่ะ ไม่มีใครท้ายมานะคะ แต่ไอจะมาทำ squishy tag ค่ะ โดย วันนี้ไอจะมาทำ tag ที่ชื่อว่าอุว้าว squishy tag นะคะ ก็ให้ CR ตามนี้เลยนะ นี่ค่ะ ไอดูมาจากพี่พันธ์นะคะ ก็เลยอยากทำบ้าง นี่นะคะ ถ้า CR เห็นไม่ชัดจะใส่ไว้ที่ใต้ description box นะคะ ข้อแรกนะคะ squishy ที่น่ารักที่สุดในคอลเลกชันค่ะ ไอก็ได้เลือกมาเป็น squishy waffle kitty ค่ะ ถึงมันจะไม่มีหน้ามีตา มันน่ารักนะ มันน่ารักมากๆด้วย กลิ่นก็โอเคใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้ออกเชิงเหม็นนะ โอ้ นุ่ม slow นะ มันน่ารักสำหรับไอซ์มากเลยนะคะ มันน่ารักอ่ะ มันเป็นคิตตี้อ่ะเธอ ข้อที่2 squishy ที่แข็งในคอลเลกชันนะคะ จะเป็นตัวนี้ pancake kitty นะคะ ที่ไอทำเองนะคะ เป็น paint เองนะคะ squishy paint ที่แข็งมากนะคะ คือจริงๆมันก็ไม่ได้แข็งหรอกนะ แต่มันแค่แบบ นิ่มนิ่มนิ่มนอนที่สุดในคอลเลกชันใช่ เหมือนพี่พันธุ์เลย มันนิ่มมันนิ่มนิดนึงอะ แต่ว่ามันจะออกเชิงแข็งมากกว่านิ่มนะ ข้อ3 squishy ที่คิดว่าไม่น่าจะปล่อยนะคะ ก็คือไม่น่าจะนะ แต่ว่าถ้ามีวันหนึ่งจะปล่อยก็ปล่อยนะ ตัวนี้ค่ะจัมโบ้เต่านะ นี่นุ่ม slow มาก ก็ไอคิดว่ามันไม่น่าจะปล่อยนะ เพราะว่าของดีไร้ตำหนิ กลิ่นก็หอม ถึงจะเป็นของปลอมก็ตาม มันนุ่ม slow มากเลยนะแก ข้อที่4 squishy ที่ ได้มาฟรีและชอบที่สุดไอก็เลือกเป็นตัวนี้ค่ะ จากแอม _playtoy นะคะ เป็นบันกุเรตามะ มัน ชอบที่สุดนะคะ เพราะว่าจริงๆมีอีกนะ แต่ว่าไอชอบอันนี้มากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันนุ่ม slow อะ ถึงมันจะอันเล็กอะแต่มันนุ่มนะ นุ่มแล้วมันก็ slow มากด้วย ตอนแรกมันครองอันดับ squishy ที่ slow ที่สุดในคอลเลกชันด้วยนะเนี่ย ข้อที่5 squishy ที่เลือกมาข้อ1ถึง4ข้อ1ถึง4ชอบชิ้นไหนมากที่สุดไปดูเลยค่ะ ชอบเป็นจัมโบ้เต่านะคะ แน่นอน แน่นอนนะคะ ชอบมากๆด้วย เป็นไงบ้างล่ะคะกับการทำว้าว squishy tag นะคะ ก็ถ้าใครอยากทำนะคะ ก็อย่าลืมให้ CR เจ้าของด้วยนะคะ ก็สำหรับการทำว้าว squishy tag ของไอก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย